สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็ มาดูนะครับสำหรับ ผลออก ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ ผลที่ออก หนึ่งหนึ่งหก สามเจ็ดสี่ นี่คือผลออกนะครับ ส่วนเลขล่าง ที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับคือหลักแสนกับหลักหมื่น ออกหนึ่งหนึ่ง ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับหกสาม ส่วนสามตัวบนนะครับก็ออกสามเจ็ดสี่ แล้วก็สองตัวเจ็ดสี่ นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับผลออก นะครับบางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะครับเลขล่างของลาวเขานะครับก็ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ส่วนที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ครับก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จุดวิน จุดวินมาเกือบหมดเลยเนาะมันไปเบิ้ลหนึ่งไม่มีสามนะครับ มีหนึ่ง มีหก มีเจ็ด มีสี่นะครับขาดเลขสามตัวเดียวนะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับเน้นที่เลขเจ็ด ก็ถือว่าถ้าใครนำเจ็ดไปวิ่งไปลูดนะครับก็เข้าถ้าวิ่งบนนะครับก็ถือว่าเข้านะครับเลขเจ็ด ส่วนตัวรองเขานะครับตัวแทนเขาคือหนึ่งนะครับใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดก็เข้าเหมือนกันแต่มันไปเข้า ฝั่งลาวนะครับเลขล่าง นะครับ ส่วนตัวที่ผมเจาะให้นะครับส่วนหกเนาะหกก็มาเนาะนะครับหกก็เข้านะครับ หกเข้าที่ชุดนี้นะครับ เลขล่างทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าวิ่งโลดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเจ็ดกับหก ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะให้ที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็หกหนึ่ง ห้าห้านะครับ ก็เน้นให้ที่เจ็ดสี่กับหกหนึ่งเนาะ เสียดายหกหนึ่งไปอยู่ขยับไปอยู่ข้างหน้านิดเดียวเองนะครับ เนี่ยไปอยู่ตัวช่วงนี้ ถ้ามันสลับกับสามมันได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นชุดนี้เลยนะครับ พอมันออก เนี่ยหนึ่ง แต่กลับกันผมจับให้ที่หนึ่งหก สี่เจ็ด เนี่ยชุดเนี้ย ถ้าไม่มีเลขสามแทรก มีโอกาสได้ลุ้นสี่ตัวกันเลย เดี๋ยวเอาเลขสามไปแทรกเนาะ ก็เสียดายนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ครับก็มาตามกันต่อเนาะก็ถือว่าได้กันเนาะนะครับสำหรับ วิ่งลูดนะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างได้ทั้งตัวเจาะเลยนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับวันที่ วันที่สามสิบเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันที่สามสิบ ครับลาวพัฒนา ครับผมก็พูดไปข้างต้นเลยเนาะแนวทางนะครับการคิดการคำนวณนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครทราบว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ แล้วก็มาดูชุดวินนะครับสำหรับวันที่สามสิบเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลาวพัฒนาชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สี่สอง หก แปดห้า สี่สองหกแปดห้านะครับ ส่วนตัวที่ผมจับให้ผมจะจับให้สี่ชุดนะครับ สี่ชุด ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่แปดกับสอง ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือเลขแปด นะครับตัวเดียวที่ผมเคยให้ก็มีอยู่ตำแหน่งเดียวเนาะนะครับมันก็ ให้ที่เลขแปด นะครับ เรามาดูตัวที่ผมจะเจาะ เจาะให้ที่สองแปดแปดสอง สองแปด สองแปดนะครับชุดหนึ่ง หกแปด สองแปดคือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วนเลขสองอีกตัวก็เป็นสองสี่ อีกชุดหนึ่งก็ห้าแปด วันนี้ตัวที่ผมเน้นให้ ผมอยากจะเน้นในสามชุดนะ สองสี่นะครับสองสี่ก็เล่นติดล่างกันไว้นะครับ เอาเขียนไว้ล่างเลยเนาะ นะครับติดล่างส่วนชุดที่เหลือก็ติดบนนะครับ งั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่สองแปด กับหกแปด สองแปดกับหกแปดนะครับ ส่วนสามตัว ผมจับไปที่ สองหกแปด แล้วก็สองห้า แปด ก็จะลืมนะครับ สองสี่ให้ติดล่างนะครับ มองเห็นกันไหม นะครับ ติดล่างกันไว้นะครับสองสี่ ส่วนสองแปดหกแปดแล้วก็ห้าแปดนะครับให้ติดบนนะครับ มาดูสี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็เหมือนเดิมนะครับใครจะนำไปใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เนาะนะครับก็เขียนติดสูตรไว้นะครับ วันนี้ผมให้ชุดเดียวดีกว่าเนาะ ชุดเดียว ใครจะจับเพิ่มเติมก็จับได้นะครับเนี่ยสองสี่ก็ติดล่างไปแล้วนะครับผมจับไปที่สองสี่ เขียนผิดเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ สองสี่ หกแปด สี่สอง หกแปด ก็ตัวเดียวกันแหละนะครับจะสลับแต่งก็ได้สี่ แต่ชุดที่ผม ชอบผมชอบชุดนี้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวชุดนี้นะครับ สองหกแปดนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับการนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่สามสิบ เดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับส่วนท่านที่ถามรัฐบาลไอ้รัฐบาลไทยก็มานะผมลงคลิปไปแล้วนะครับถ้าหากคลิปไม่เจอถ้าว่าท่านไม่ได้กดติดตามนะครับก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับไปที่ YouTube แล้วก็ พิมพ์ ว่าแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลไทยแล้วก็ตามด้วยชื่อช่องนะครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ ผมเปลี่ยนปกใหม่นะครับสำหรับแนวทางนะครับรัฐบาลไทยเป็นใช้ปกสีขาวนะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ